สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Katiexbg นะคะกลับมาพบกับข้าวฟ่างอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ข้าวฟ่างจะมาสอน how to up level ใน map Royale High นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเพิ่มเลเวลนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเลเวลเนี่ยเพิ่มได้ยังไงบ้างเลเวลนะคะ เพิ่มมาได้จากการที่เรามี XP เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็จะสะสมตรงนี้นะคะทำให้พอสะสมเต็มเนี่ยก็จะได้เลเวลเพิ่มไปใน1เลเวลนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีกันเลยนะจ๊ะ ค่ะสำหรับวิธีที่1นะคะวิธีที่1ค่ะก็คือการไปขอพรที่น้ำพุนั่นเองค่ะ การไปขอพรที่น้ำพุนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าหลักของเกมนะคะ ที่เราเข้ามาก็จะเจอหน้านี้เลยนะคะ ให้เรากดไปตรงนี้ค่ะ เพื่อจะวาร์ปไปที่น้ำพุนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ข้าวฟ่างก็มาถึงตรงที่ขอพรแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำพุตรงนี้นะคะ จุดเกิดนะคะ เวลาจุดเกิดของเราที่วาร์ปมา มันก็จะมี2จุดเนาะ คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนก็สามารถเดินมาตรงน้ำพุตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมากดขอพรน้ำพุเลยค่ะ อันนี้เราก็สามารถ skip ได้นะคะ มันก็จะขึ้นเนื้อเรื่องให้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเนื้อเรื่องของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ก็คือจะเป็นการสุ่มนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องกดข้ามตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถกดข้ามได้เลย เพื่อความรวดเร็วนะคะ ต่อไปเขาก็จะให้เราตอบคำถามนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกช้อยที่เราชอบได้เลยนะคะ อันนี้นะคะข้าวฟ่างก็จะเลือกช้อย B แล้วกันนะคะ นี่นะคะนี่แล้วก็กดข้ามไปได้เลยนะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเราได้ XP มาเพิ่มนะคะ ก็คือ มันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ให้เรานะคะ นี่นะคะ ข้าวฟ่างต้องบอกก่อนนะคะว่าน้ำพุเนี่ยไม่ได้เพิ่ม XP ให้เรา 100% นะคะ ก็คือมันจะสุ่มเอานะคะ ว่าแบบเราตอบคำถามแล้วเราจะได้ XP หรือเปล่าเราจะได้ diamond นะคะ กรณีที่น้ำพุได้ของรางวัลนะคะ ก็จะมี 3 แบบด้วยกันนะคะ ที่เป็นของรางวัลก็คือ diamond แล้วก็เป็น XP นะคะ แล้วก็เป็น Halo นะคะ ที่เรารู้จักในนามของ rare นะคะ ส่วนถ้าแบบดวงไม่ดีหน่อยก็จะได้ลบเพชรนะคะ หรือว่า nothing ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนะคะ แล้วก็บางคำตอบนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้ของดีมากกว่าด้วยนะคะ ก็สามารถไปศึกษาตรงนี้เพิ่มกันได้นะ ค่ะและวิธีที่2นะคะก็คล้ายๆเดิมเลยนะคะ แต่วิธีที่2เนี่ยเราอาจจะได้แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็คือเราจะมาเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเหมือนกันเลยนะคะ กดที่เป็น Diary นะคะ แล้วเราก็กดไปที่ Planner ของเรานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะคะ แต่ละคนก็จะได้แตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่นของข้าวฟ่างนะคะก็เป็น Book Check ก็คืออันนี้ข้าวฟ่างก็ต้องไปเอาหนังสือที่ตู้ล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็เข้าคลาสไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหวีผมนะคะข้าวฟ่างก็ต้องมีหวีนะคะ แล้วก็มาหวีผมจนหลอดมันเต็มนะคะ เดี๋ยวอันนี้ข้าวฟ่างจะทำให้ดูก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างก็คือ Book Check นะคะ โอเคค่ะ เรามาถึงล็อกเกอร์แล้วนะคะ นี่ก็จะป้อนรหัสของเรานะคะ เสร็จแล้วล็อกเกอร์ก็จะเปิดให้นะคะเนี่ยก็หยิบหนังสือ หนังสืออันนี้เราต้องซื้อในที่ร้านค้าด้วยนะคะ เพื่อมาวางในล็อกเกอร์ของเราเนาะ แล้วก็พอเราได้หนังสือแล้วนะคะเราก็ไปที่คลาสนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เข้าคลาสไปเลย ก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะไปคลาสไหน โอเคค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นการเสร็จ quest แล้วนะคะ ก็คือเรามาถึงคลาสแล้ว โดยที่มีหนังสือมาด้วยนะคะ ค่ะ ก็มาต่อในวิธีที่3ในการเพิ่มเลเวลเลยนะคะ ก็คือการที่เรามาร่วมคลาสต่างๆนะคะ โดยคลาสใน Royale High นะคะ ก็จะมี2คลาสด้วยกัน ก็คือคลาสศิลปะแล้วก็คลาสดนตรีนะคะ ศิลปะส่วนตัวข้าวฟ่างยังไม่เคยเล่นนะคะ แต่คลาสดนตรีก็จะเป็นเก้าอี้ดนตรีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยต้องมาแย่งเก้าอี้กับเพื่อนๆ เหมือนเก้าอี้ดนตรีที่เราเคยเล่นกันเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราได้อันดับเยอะๆ หรือว่าเราชนะในเก้าอี้ดนตรีนะคะ เราก็จะได้ XP เยอะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ วิธีที่4นะคะ ก็คือเล่นเกมล็อกเกอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวข้าวฟ่างจะไปทำให้ดูนะคะ ว่าการเล่นเกมล็อกเกอร์เนี่ยมันได้ XP ยังไงนะคะ ตามมาเลย นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยใส่รหัสล็อกเกอร์ก่อนนะคะ และให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะคะล็อกเกอร์เกมค่ะ แล้วก็มาเริ่มเล่นเกมนะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมเรียนหนังสือนะคะ ถ้าเรายิ่งเรียนได้สูงเราก็จะได้ XP เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเรียงครบเล่มตามที่เขากำหนดเราก็จะได้เหรียญตาด้วยนะคะ เหรียญตาเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในไดอารี่ของเรานะคะ นี่นะคะ แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆเลย นี่ก็ตกไปเยอะแล้วนะคะ ก็เรียงไปจนกว่าจะจบเกมนะคะ ก็คือถ้าสมมุติเราหนังสือตกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจบเกมแล้ว อันนี้ก็คือ XP ที่เราได้มานะคะ 24 XP เนาะ อันนี้ก็เขาจะให้เราเล่นต่อหรือว่าเราจะกดเอา XP เลยก็ได้นะคะ ก็จะเห็นว่า XP ของข้าวฟ่างก็เพิ่มขึ้นนะคะ วิธีที่ 5 นะคะ วิธีที่ 5 เนี่ยข้าวฟ่างคิดว่าเป็นวิธีที่เพิ่มเลเวลได้เร็วมากๆเลยนะคะ เราก็มาสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงรูปหัวใจนะคะ กดจิ้มเลย มันก็จะขึ้นนะคะ อันนี้คือค่าความหิว แล้วก็อันนี้ค่าความต้องการอาบน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ค่าความง่วงนอนของเรานะคะ อย่างแรกนะคะ ค่าความหิวนะคะ เราก็สามารถมากดตู้น้ำหรือว่าตู้ขนมตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั่วๆโรงเรียน Royale High เนี่ยก็จะมีตู้พอดีอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถหาแล้วก็กดได้เลย นี่นะคะ เข้ามาก็กดไปแล้วเนาะ กดขนมกับน้ำมา ถ้าเรากินนะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าเรากินมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่เดี๋ยวเขาจะลองกินให้ดูนะคะว่าถ้าเรากินน้ำกับขนมเนี่ย มันจะเพิ่มไปเท่าไหร่ XP นะคะ เดี๋ยวเขาว่าจะลองกินให้เต็ม100นะคะ ค่ะอันนี้ข้าวฟ่างก็กินขนมเต็มร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถกินได้ทั้งน้ำทั้งขนมเลยนะคะ แล้วก็มาดู XP ตรงนี้กัน จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ จากตอนที่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่รวดเร็วเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นการอาบน้ำ การอาบน้ำเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากเลยค่ะ ตามข้าวฟ่างมาเลย เราก็เดินเข้ามาตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำของเรานะคะ เราก็เดินเข้ามาได้เลย นี่นะคะ เราก็สามารถเลือกห้องที่ว่างอยู่ได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะมีคนเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้แล้วก็ต้องอาบให้เต็ม100นะคะ อันนี้จะกดสบู่หรือไม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติมีน้ำไหลลงมาอย่างนี้แล้วขึ้นหลอดนี้ก็คือสามารถอาบได้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็ข้าวฟ่างอาบไปนิดนึงค่ะ เลเวลก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรากินขนมมาแล้วเนาะ ต่อไปเป็นการนอนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือยัง 0% อยู่เนาะของข้าวฟ่างก็คือเรายังไม่ได้นอนมานะคะ การนอนนะคะ เราสามารถทำได้ด้วยกัน2วิธีนะคะ ก็คือการที่เราเข้ามาในหอพักใน Royale High อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มีกุญแจนะคะ แล้วเราก็เปิดห้องของเราได้นะคะ แล้วก็เปิดห้องของเรา ถ้าสมมุติเรามีเตียงอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถนอนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะกดตรงนี้ได้เลยนะคะ สลีปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็สามารถนอนอย่างนี้ได้เลย แต่ ถ้าคนไหนหรือว่าใครยังไม่ได้ซื้อเตียงไม่มีเตียงเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถได้ทำ อีกวิธีหนึ่งได้ อีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ก็คือการวาร์ปไปที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็สามารถกดไม้คทาแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็วาร์ปไปที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็ teleport ไปได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะไปนอนที่อพาร์ตเมนต์ของเราได้ค่ะ วิธีที่ 6 นะคะ วิธีที่ 6 ก็คือการที่เรามาประกวด Sunset นะคะ การที่เรามาประกวด Sunset เนี่ยเราก็จะได้ XP นะคะ ไม่ว่าเราจะชนะติด top 1ถึง3หรือว่าเราจะไม่ติด top ก็ตามนะคะ แค่เรามาประกวดเราก็จะได้เพิ่ม XP แล้วนะคะ ค่ะ วิธีการประกวดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการที่เรามาลงชื่อตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ที่เขาฟังลงชื่ออยู่นะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเป็นมิตรอะไร แล้วก็ลองเลือกไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะพอถึงเวลาที่ประกวดเขาจะดึงเราขึ้นไปบนเวทีตรงนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้มีการเริ่มประกวดไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ในรอบถัดไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ how to เพิ่มเลเวลใน Royale High นี่ก็เป็นวิธีที่ข้าวฟ่างรวบรวมมาจากตัวข้าวฟ่างเองนะคะ ที่ได้ลองเล่นนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นวิธีง่ายมากๆนะคะสำหรับการเพิ่มเลเวลให้ทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข้าวฟ่างเยอะๆด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า